ต่อนะครับเก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาหังสัมมาสัมพุทโธวิจัยสัมมโนสุขโตโลกาวิทูนานุตโรปุริสธรรมาสาริสัทธาเทวานุสานังพุทโธภควาติสิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอปัจฉิโกปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูอิติสิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติตังจตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสบุคลาอิสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกาสาติ สิบสองสักกตวาสักกวสักสักกตวาพุทธารัตนังอุสตังอุตมังวรังยีตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะสุตินานาสันตุปัตวาสัพเพตุขาวูปสมิตุเตสักกตวาธัมมารัตนังโอสตังอุตมังวรังปริภาหูปสมนังธัมมเตเชนะสุตินานาสันตุปัตวาสัพเพอุปายาวูปสมิตุเตสักกตวาสังฆรัตนังอุสตังอุตมังวรัง อาวุนายังปาวุนายังสังฆเตเชนะสุตินานาสันตุปัตวาสัพเพโลกาวูปสมิตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธเสตวามาลังสวานังจตุสัจจสัพพังอังสังเยปิสุนาราสพาตังอังกาลตโยพุทธังอาจวิสตินายกาสเพปฏิตามยังมัตตเกเตมุสลาสิเสปฏิโตมยังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตมยังอุเรสัพพคุณังกาโลอัตเยเมอนุ อนุโรโตสาริปุตโตจตาคิเนโกตันโยปิติปะคสมิงโมคคลานุสวามะเกตาคิเนสามิเนมยังอาสุวนาตาลาอุลุกัสโปจมานาโมอุปาสงวามาโสตะเกเคสันเตปิติปะคสมิงโสเยวะปะพังกะโรนิสินโนเสสัมปันโนโสปิโตริบุงกโวกุมารกัสโปเตโลเมสีจิตวัตโก โสมยังวัตเนเนจังปฏิตาสีคุณังกะโรบุญโนอังคุลิมาโลจอุปรินันทสีวเลเตระปัญจยีเมจตานาลาเตเตียกามามาเสสสีติมหาเตระวิจิตาชินะสาวกา เอเตสีติมาเอตาสีติมาเตระชิตวันโตสิโนรัสสะสนันตาสีลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนัง บุลโตอาสิตกิเนเมตาสุตกังทัสสกังปัสสโตอาสิวามีอังคุลิมาลกัง คัตโมลปรินตังจางอายานาภิสุตกังอากาเสสัตานังอาสิเสสาปสันจิตา ชินานา นาวละสังยุตตังสัพพะปะกะละลังกตา วาตาปิตาติสันสาตาปาอิลันสันตุปัตถวาเสสวินายัญญันตุอนันสเตนะเตสสาวสโตเมสเจเจนะสตาสัมพุทธปัญชเลสินาปัญชาลามาจายีวิหตังมหิตาเรสตาปรินตุมังสเปเตมหาปุริสาสภาเยเจวะมันโตสโกโตสุขโคสินานุปาเวนะสิตุปัตโวธัมมานุปาเวนะสิตาริสังโฆสังฆานุปาเวนะสิตันตลายโยจตามานุปาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหสมัมิเนมิตัสสะอุลันตังชีเมกลังอุเตตะโคลตะเสนะมลังทานาติธรรมวิชิยาชิตวามุเนนโตตันติยสาวนุเตเชมังคลานิมาลาติเรกามวินเตสัสสะปะลันติโมลัมปนาทวกรรมตปจตยังขังกันติสุนันตวิชินาชิตวามุเนนโตตันติยสาวนุเต เสยมังคลานินาลังกิเรงกชาวลังอดิยันตบุตตังตาวากิจากรรมสเนวสุตารุนันตังเมตังปุเสกวิชินาชิตวามุเนนโตตันเตยสาวนุเต สยมังคลานิอุคีตาขัดกรรมติยตาสุตารุนันตังทาวันติโยชนะปตังกุลิมาลวันตังยิปีปิสังกตมโนชิตวามุนินโตตันเตยสาวนุเต สยมังคลานิกตามานากัตตมุตลังยิวะปาปินิยาจินจายตัวเตวชนังสนกายมาเสสันเตนะโสมวิชินา ชิตวามุนินโตตันเตชะสาวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมัติสัจจกวาทกีตุงวาตาปิโรปิตามนังอดิยันตปุตังปัญญาปฏิปชาติโตชิตวามุนินโตตันเตยสาวันตุเตชยมังคลานินันโตปนังตปุจกังวิปุนตังไมติงปุเตนะเตระปุจเกนะตมาปยันโตเยปุปเตสวิชินาชิตวา มุนินโตตันเตยสาวันตุเตชยมังคลานิตุขังอติตุปชเกนะสุตาตันตังปามัยสุติโสติเวติปกาพิธานังยานาคเตนะวิชินาชิตวามุนินโตตันเตยสาวันตุเต สยมังคลานิเอตาปิพุทธสยมังคลาคาถาโยวัจโนทินาทิเนสารเตมตันเตยิตวานันเนกวิวิตานิจุบาตวานิโมกังสุขังอภิกมัยยานาโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโตอิตายสัพพะนินังปุเนตวาบารมีสัมปาปันโตสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสัจวัตินาโหตุเตเชมังคลัง สยันโตโพธิยามูเลนสักยานานันทิวันตโนเอวังตวังวิชัยวงโหหิสยสุสยมังคาเลอปาราสิตปานังเสเสเสปัตวิปุกาเลปิเสเจสะปุพุทธานังอาคาปันโตปโมตติสุนังขันตัง สุมังคลังสุภาปาตังสุเตตังสุขโนสุมุนโตจะยุจะสุเยตาปมาจาริสุปตังขินังกายกัมมังวาจากัมมังปตาขินัง ปตาขินังมโนกัมมังปณิติเตปตาขินาปตาขินานิกตวานาตตาเตปตาขิเนภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตตาโสติภวันตุเต สิบห้าปันติธนาคาถายาเทวตาสันติวิหาลาวชินีตุเปกาเลปุติกาเลตายิงตายิงตาธรรมตาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรเตธาวิหารมัทะเลเทราจมัสสานวกาจัปปิกโวสลามิกาธนาปเตอุปสกาคามาจาเตสานิคามาจอิสลาสปานาปุตาสุขิตาภวันตุเตจลปุชายิปิจานทัสัมภวาสังเสตัสสตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปะเตจะเตสเปเบตุคัสสะกลุนตุสังขยังตาตุจีลัง สตังธัมโมธัมมัตตาราจะบุคลาสังโฆโหตุสัมมโกวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอาเมรักขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนอุติสัมปาปูเลยมะธัมเมอริยปเวทิเตปาสันนาหุตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาตารังปเวสันตุกาลิเตโวปวัสตุพุทธิปาวายสตานังสมาธิงเนตุเมทานิงมาตาปิตาจาตระสังนิจังลักขันติพุทธคัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตากุโยชนะคาถาทุกขปตายนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังทาตันตุสัตตายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาวิรัตตาหุนตุกันสันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาวรปตาปเจกายังจยังพลังอันตานังจเตเชนะลักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปเจกายังจยังพลังอันตานังจเตเชนะลักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปเจกายังจยังพลังอันตานังจเตเชนะลักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปเจกายังจยังพลัง อารันตานังจเตเชนะลักขังปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกายังจยังพลัง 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 อารันตานังจเตเชนะลักขังปันตามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการ สาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ